อันนี้เป็นปัญหาของคนแต่งรถระบบ dashboard หน้าจอขึ้นโชว์สัญลักษณ์ต่างๆเวลาจะลบโค้ดจะลบโค้ดเอาจะลบยังไง
สำหรับปัญหาการมีรูปเขาเรียกว่ารูปไฟ engine เนาะ ไฟ engine ก็คือไฟสีส้มๆ
ใช่ครับ
ขึ้นโชว์ที่เรือนไมล์ของรถอันนั้นก็คือรถเราเนี่ยต้องมีอุปกรณ์ชิ้นใดชิ้นหนึ่งที่มีปัญหาแน่นอนแต่คราวนี้ถ้าเราไม่มีเกจวัด OBD ไว้ที่รถเราจะไม่รู้เลยว่าโค้ดไฟ engine นั้นน่ะ ปัญหามันคืออะไร นะครับเพราะฉะนั้นเกจ LUFI Thailand เนี่ยนะครับมันมีเมนูครับมีเมนูสำหรับการสแกนโค้ดครับและลบโค้ดครับน้องเต้
เดี๋ยวก่อนนะพี่ การสแกนโค้ดมันต้องเอาไอ้เครื่องที่อ่านค่า
ถูก
ไปเสียบไม่ใช่
อันนั้นคือถูกครับแต่ ถ้ามีเกจ LUFI คุณไม่ต้องไปทำอย่างนั้นนะครับคุณทำที่บ้านได้เลย
ก็คือสแกนเลย
หรือทุกที่ที่คุณเดินทางอยู่ถ้ามีไฟ engine โชว์คุณสามารถใช้เกจ LUFI Thailand ตัวนี้ครับ เข้าเมนู ที่รหัสวิเคราะห์ปัญหาแล้วก็มันจะมีคำว่าสแกนเบื้องต้นเราสแกนโค้ดก่อนมันจะออกมาเป็นรหัสเราสามารถเอารหัสตรงนี้นะครับไป search ใน Google ได้นะครับว่ามันคือโค้ดอะไร Google นะ Google นะ
ต้องถามก่อนว่าค่าที่ LUFI ประเมินออกมาเนี่ยคือค่าพื้นฐานที่อาจจะกรอกมาถูกต้องไหม
ถูกต้องครับการสแกนนี่สแกนเจอเท่าที่พี่ป๊อป ขายเกจวัดมาสแกนเจอทุกโค้ด
ทุกโค้ด
ทุกโค้ดก็คือเวลาเรารถไปซ่อมเนี่ยเราจะรู้ก่อนช่างอีกก่อนช่าง
จะได้ไม่ต้องไปเดา
ไม่ต้องไปเดาแล้วก็ จะรู้เลยว่าช่างมาหลอกเราไม่ได้อ่ะพิมพ์คำว่าโค้ด OBD แปลไทยแล้วมันจะขึ้นมาให้กดเข้าไปดูมันจะมีรหัสโค้ดเยอะเลยน้องเต้ตั้งแต่ 0001 P ไปจนถึงเป็นหมื่นเลยอ่ะ เราเข้าไปไล่ดูว่าโค้ดที่เราสแกนเจอปัญหาของรถเราอ่ะมันอยู่ตรงไหน
อันนี้นะผมบอกเลยนะตัวแค่นี้นะ
โค้ดไฟโชว์
option นี้จัดจ้านมากนะ
โอ้โหจัดเต็มครับ LUFI Thailand มาจัดมาเต็มเลยแต่ที่ผมชอบสุดๆนะเมนูเป็นภาษาไทยน้องเต้มันใช้งานง่ายอย่างเมนูภาษาอังกฤษนะ มันจะเมนูมันจะขึ้นว่า DTC Data นี่ DTC Data
อะไรคือ
บาง คนก็ไม่รู้ว่า DTC Data คืออะไรวะแต่
ปวดเลย
LUFI Thailand มันใส่เมนูว่าไงรู้ว่ารหัสวิเคราะห์ปัญหา
อ๋อ
วันนั้นเรากดเข้าเมนู
เรารู้เลยว่ารถเรามีปัญหา
เราก็เข้ารถมีปัญหาก็เข้าเมนูนี้ขอเสริมนิดนึงน้องเต้เสริมนิดนึงเด็ดเด็ดเด็ดมีเด็ดอีกมีสแกนใช่ไหม มีลบโค้ด มีการลบโค้ดแบบ auto ได้ด้วย
เดี๋ยวผมยังงงอยู่เดี๋ยว ลบ auto อันนี้คือว้าวมากนะเพราะว่า แสดงว่าถ้ามันลบ auto ได้เกจวัดตัวเนี้ยของ LUFI Thailand เนี่ยมันจะต้องประมวลผลอยู่แล้วว่าอะไรที่มันผิดปกติ
ถูกต้องครับน้องเต้ซึ่งการลบโค้ดแบบ auto ก็คือตัวเกจเนี่ยถ้ามาจากโรงงานนะมันจะถูก off ไว้ก็คือปิดไว้
อ่ะ
เพื่อให้ลบเป็นครั้งคราวเอา
ก็คือถ้าโชว์ก็ลบเอา
ถูกครับถูกครับน้องเต้แต่คราวนี้ บางคนเนี่ยลูกค้าบางคนอยากจะได้เกจแบบลบ auto มีไหม
ก็คือคนเอาง่ายๆ
แต่งรถอะสายแต่งรถสายแต่งรถเดี๋ยวไฟแม่งขับไปแป๊บนึงเด้งมาอีกแล้ว
แต่งรถ หลักๆเลยพี่เปลี่ยนท่อเพราะว่าเดี๋ยวนี้ท่อรถมันจะมีพวกฝังออกซิเจนเซนเซอร์ O2
O2
เพื่อที่แบบไอ้อ่านค่าประมวลผลอะไรเงี้ยพอเราไปเปลี่ยนเนี่ย
ครับ
องศา หรือตำแหน่งการ mark ลงไปเนี่ยมันไม่ตรง
ถูกครับ
เราเหยียบมากเหยียบน้อยพอเหยียบแรงมากขึ้นปุ๊บมันโชว์อันนี้คือ LUFI นี่คือประมวลผลแล้วก็ลบอัตโนมัตินี่เหรอ
ถูกต้องครับผมลบได้เลยมันก็มีครับน้องเต้มันมีข้อดีข้อเสียครับบางทีอ่ะเราอาจจะไปเลือกลบเป็น auto ไว้นะครับแต่เราคิดว่ามันจะเป็นโค้ดเดิมไงเป็นโค้ด O2 แต่ ไอ้โค้ดที่ลบไปตรงนั้นมันอาจจะเป็นโค้ดใหม่ก็ได้เพราะฉะนั้นต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมสำหรับการเลือกเมนูการลบโค้ดแบบ
อ๋อ
auto
หรือการขับขี่
ถูกต้องต้องเลือกให้เหมาะสมนะครับเพราะบางทีมันอาจจะไม่ใช่โค้ดเดิมเสมอไปครับน้องเต้
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยโรงงานเขาถึงปิดมาไง